เตางอย
ให้เต้นเต่างอยอ่า เอาเพื่อนด้วยไหม เอาเพื่อนมาเต้นเต่างอย มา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 ยืนคู่หน่อยมาเป็นกำลังใจหน่อยอ่าเตรียมตัวเต้นเต่างอยตาเต่างอยเหรอคอยอายเต่างอยเหรอคอยอายเต่างอยเหรอคอยอายตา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 เต่าเอ้าเต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยเดินดังเดินเดินดังดู พอใจไหมครับ พอใจไหมพอใจรับซองอ่ะประตูอะไรครับท่าน ประตูดอกไม้ให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ
อะไรนะ
ให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ
ไม่ได้อะ
ไม่ได้เหรอต้องทำยังไงครับ
เอ่อให้ให้บอกความประทับใจต่อน้องอ๋อมมาสามข้อละ
ให้บอกความประทับใจสามข้ออ่า
ก็ ข้อที่หนึ่ง น้องอ๋อมเป็นคนน่ารักครับ
ครับ
ข้อที่สองน้องอ๋อมรักครอบครัวครับ
ครับ
แล้วก็ข้อที่สามน้องอ๋อม รักสัตว์ครับ
น่ารักรักครอบครัวรักสัตว์
ครับ ครับรักสัตว์ด้วย
พอใจไหมครับ
ครับ
พอใจนะรับซอง
ครับผมรับปากครับ
อ่าประตูเลยครับท่าน
ประตูอะไรดีล่ะประตูเงินไปยัง ไปแล้ว ประตูรักนี่แหละ
ประตูรักนิรันดรให้ท่านเศรษฐีเขาได้ไหมครับท่าน
ยังค่ะ
ทำยังไงครับ ทำอะไรดีครับท่าน
ให้ให้ร้องเพลง
ร้องไม่ได้เมื่อกี้ร้องไม่ได้ อ่า ไอ้เต้นเหรอ อ่ะเต้นอะไรได้เต้นให้ดูก่อน ตึงตึงปงปงตึงปึงปึงปงปง อ่ะรับซองรับซองรับซองเต้นไม่ได้อ่ะรับซองประตูอะไรครับ
ประตู ประตูชั่วฟ้าดินสลาย
อ่าประตูชั่วฟ้าดินสลายให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหมครับ
โทรเรียกเจ้าสาว
ให้บอกรักเจ้าสาวอ่า เจ้าสาวคะ อ่าตรงนี้ค่ะหันมาหันไปทาง อ่าเป็นตัวของใหม่ครับบอกรักหน่อย
พี่รักผมนะ
อ่า ต้องทำท่าด้วย
พี่รักผมนะ
เจ้าสาวทำด้วย <laughs> พอใจไหมคะพอใจนะรับซอง ประตูอะไรคะ
ดูดอกไม้ค่ะ
ประตูดอกไม้พี่พี่สาวหรือแม่ฮะ พี่สาวนะอ่ะ ประตูดอกไม้ให้ท่านเศรษฐีเขาได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ต้องทำยังไงคะ
ให้เต้นให้หนูดูหน่อย
ให้เต้นนะฮะเพลงนี้นะอ่า หนึ่งสองสาม เออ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  พอใจไหมคะ
พอใจแล้ว
อ่าพอใจนะรับซอง อ่าต่อไปประตูอีกสองประตูนะครับประตูอะไรครับท่าน
ทอง
ประตูทองนะครับทองจริงๆใช่ไหมครับเอาทองมาแลกซองได้ไหมครับ ในซองมีสี่สิบบาทอ่า ให้ท่านรอได้ไหมครับให้ท่านเศรษฐีก็ได้ ได้ไหม ทำยังไง
สาวเยอะ
เอาครับไม่ไม่ได้อะไรเหรอเอาซองอย่างเดียวนะอ่าครับอ่าครับ รับซองครับ ประตูสุดท้ายจัดเต็ม ประตูอะไรครับประตูสุดท้าย
ประตูรักนิรันดร์
ประตูรักนิรันดร์ให้ท่านเศรษฐีเข้าไปประตูสุดท้าย
ก็อ่าถ้า เจ้าบ่าวค่ะเข้าหอวันนี้อยากให้เจ้าบ่าวสัญญากับเจ้าสาว ต้องท่องคาถาบูชา
อ่าให้ท่องคาถาบูชาเมียอ่าโทรศัพท์มาโทรศัพท์ อ่าเตรียมตัวครับหันหน้าไปหาเจ้าสาวคาถาบูชาเมีย หนึ่งสองสาม
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย
อ่า
รักเมีย ต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย
อ่า
รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร
อ่า
รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย
อ่า
รักเมียอย่าขี้เหล้าถ้าเมียเหงา เราจะเสีย
อ่า
รักเมียอย่าอ่อนเพลีย คนรักเมียต้องแข็งแรง
อ่า
รักเมียอย่าเที่ยวดึกจะเกิดศึกผิดสำแดง
อ่า
รักเมียอย่ารุนแรงค่อยๆแซงอย่าขับไว
อ่า
รักเมียต้องยอมเมียเพราะว่าเมียไม่ยอมใคร
อ่า
รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
อ่า
รักเมียอย่าเถียงเมีย คำพูดคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร
อ่า ชาติหน้าเกิดฉันใด ชาติหน้าเกิดฉันใดจงจำไว้ ชาติหน้าเกิดฉันใดจงจำไว้
พี่รักเมีย
เอาตัวรอดได้ อ่า พอใจไหมครับ พอใจนะอ่ะรับสอง ไม่พอใจเนี่ยเอาอะไรอีก
พอใจไหมคะเจ้าสาว
อ่า อ่ารับสอง อ่าครับ หมดพอดีเลย <laughs> ท่านผู้เกียรติท่านครับเจ้าบ่าวของเราแห่ขันหมากมาเหน็ดเหนื่อยหน้าดูเลยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าวครับ เชิญเจ้าบ่าวคุณแม่ ญาติทุกท่านเข้ามาเลยครับ